เพื่อนๆทุกคนวันนี้เดี๋ยว เราจะมาคุยกันว่า เราควรจะขอบคุณใครมากที่สุดนะคะ แล้ว จริงๆแล้วสำหรับตัวพี่เองนะคะที่เท่าที่เคยประสบ มานะคะ แล้วก็ สิ่งที่ควรจะขอบคุณก็คือคนที่ตำหนิและ นินทาไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าและลับหลังนะคะ คือทำไมเราควรจะขอบคุณเขานะคะ ก็ อย่างเช่น เพราะการตำหนิหรือว่าคำคำนี้มันทำให้เรากล้าที่จะตัดสินใจเพื่อไม่อยู่ที่เดิม แล้วก็อย่างเช่นเราโดนตำหนิก็คือเราจะทำยังไงให้มัน จะไม่ต้องโดนตำหนิอีกรอบสองหรือว่ารอบต่อๆไป หรือไม่ก็เราจะคิดว่าเราจะทำให้ดีกว่าเดิมเพราะคำตำหนิคำคำนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างเช่นเมื่อก่อน ประสบการณ์ของตัวพี่เองนะคะ ก็คือ พี่พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เลย ไม่คือไม่ใช่พูดไม่ได้นะคะ คือไม่รู้อะไรเลยนะคะคือมาจากบ้านนอก คือไม่มีการศึกษาไม่ได้เรียนอะไรคือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้คือไปทำงานร้านอาหารญี่ปุ่นปุ๊บ แล้ว คือ พี่ไปทอนตังแค่ทอนตังผิดนะคะ มันก็คือแบบว่าทอนตังผิด ผิดคนนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า มันไม่รู้อะไรเลย ให้มันอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคำคำนี้นะคะ คือพี่ก็ไม่ได้โกรธเขานะคะ แล้วก็พี่เองก็คือรู้สึกว่าทำไมตัวเองโง่อย่างนี้ทำไมคือโง่อย่างนี้อะไรเงี้ยทำไมถึงแบบ เป็นคนแบบนี้อะไรประมาณนี้ก็รู้สึกโกรธตัวเองนะคะ ก็จะทำยังไงให้มันดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้คือ ตัวพี่เองก็ พยายามนะคะ จนถึง ก็มีหลายขั้นตอนมาก แล้วก็คือจนถึงตอนนี้เราก็สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ เรื่องในการใช้ชีวิตหรือไม่ก็เป็นประมาณว่าการใช้ชีวิตหรือไม่ก็ อ่านได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือไม่มีปัญหากับสำหรับการใช้ชีวิตก็ถือว่า เราก็พัฒนาตัวเอง จนสามารถมีแฟน เป็นคนญี่ปุ่น แล้วก็ โชคดีที่ว่ามีแฟนคนญี่ปุ่นก็ดีบ้าง ไม่ดีบ้างก็มีนะคะ แต่ว่า โชคดีในความพี่เองก็คือแบบว่า สามีญาติพี่น้องก็ไม่เยอะ แล้วก็ค่อนข้างจะ ดูแลเอาใจใส่ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้ก็3ปีกว่าแล้วนะคะ ก็ถือว่าเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ก็ถือว่าโชคดีแล้วก็ขอบคุณก็อยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะ ก็ ยังไงก็คือเริ่มต้นก็คือ ที่เราดีขึ้นก็เป็นเพราะกัดจากการ ดูถูกนินทานี่แหละค่ะ ที่ทำให้เรากล้าที่จะตัดสินใจและเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะคะ ถ้ายังไงก็วันนี้มาฝากเท่านี้นะคะ